สวัสดีทุกคนและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vazup ช่องที่พวกเรานั้นนะครับจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับในวันนี้ครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยมัดรวมเรื่องราวของ ตัวละครเด่นๆดังๆกันมาแล้ววันนี้ครับมันมีน้องๆถามผมมานะครับว่าพี่ครับ เรื่องราวของผีประจำบ้านในพี่ทำมาหรือยังแน่นอนครับว่าผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยครับหลายๆคนอยากจะฟังกันแบบเพลินๆแบบยาวๆว่าผีประจำบ้านแต่ละคนเนี่ยเขามีประวัติยังไงเกิดที่ไหนตายยังไงและมีประวัติยังไงกันบ้างอยากจะฟังกันแบบยาวๆใช่ไหมได้เลยครับวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกๆคนนะครับไปมัดรวมกันว่าเรื่องราวของผีประจำบ้านแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบผีตัวไหนมากที่สุดครับอย่ามัวแต่เสียเวลาเลยดีกว่าครับเราไปรับชมรับฟังกับเรื่องราวของผีประจำบ้านของฮอกวอตส์กันดีกว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่านิโคลัส เดอมิมซี่พอลิงตันนี่คือใครแต่ถ้าหากว่าเราเรียกเขาว่านิคหัวเกือบขาดแล้วก็น่าจะร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมครับใช่ราคาผีเซอร์นิโคลัสแห่งบ้านกริฟฟินดอร์นั่นแหละที่เขาจะมาพร้อมกับเสื้อสมัยกษัตริย์เฮนรี่และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือหัวของเขาเกือบขาดครับอันที่จริงแล้วแม้ว่าจะเป็นผีแต่นิโคลัสเขาก็เป็นคนที่น่ารักและมีจิตใจดีเป็นอย่างมากครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างสุภาพมากๆและยินดีที่จะช่วยเหลือคนในบ้านกริฟฟินดอร์และเด็กคนอื่นๆเสมอแต่ถึงยังไงครับเขาก็เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่โมโหคนอื่นนะครับเพราะว่าเขาหากโดนดูถูกว่าเป็นคนขี้ขลาดเขาจะโมโหเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับในความกล้าหาญของตนเองไม่แปลกเลยครับที่นิโคลัสจะเป็นที่รักของใครต่อใครไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีสีเทาพวกแฮร์รี่และบรรดาเพื่อนผีของเขาอีกห้าร้อยคนแต่ถึงยังไงครับกฎการจะเป็นเพื่อนกับเขานั้นคุณต้องรู้ก่อนครับหนึ่งอย่างนั่นก็คือเราไม่ควรไปเรียกเขาว่านิคหัวเกือบขาดครับเพราะเขาไม่ค่อยชอบการถูกเรียกอย่างนั้นสักเท่าไหร่แต่เราควรจะเรียกเขาว่าเซอร์นิโคลัสครับเพราะว่าการเรียกเขาว่านิกหัวเกือบขาดนั้นสำหรับมนุษย์คนหนึ่งแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดเป็นอย่างมากครับส่วนเหตุผลน่ะหรอครับต้องย้อนกลับไปเมื่อศตวรรษที่สิบสี่เซอร์นิโคลัสเขาเกิดในครอบครัวเดอมินซี่พอริงตันที่สูงศักดิ์แห่งอังกฤษไม่มีข้อมูลแน่ชัดในช่วงวัยเด็กของเขารู้เพียงแค่ว่าเขาเข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ฮอกวอตส์ในตอนที่เขาอายุได้สิบเอ็ดปีเขาถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านกริฟฟินดอร์แน่นอนครับว่าเขาเป็นชายที่มีเสน่ห์เป็นอย่างมากครับในหมู่สาวๆเมื่อจบการศึกษานะครับเซอร์นิโคลัสก็ไปทำงานเป็นข้าราชบริพารให้กษัตริย์เฮนรี่เรื่องราวของเซอร์นิโคลัสนั้นก็ไม่ต่างอะไรมากมายจากใครต่อใครสักเท่าไหร่ครับจนกระทั่งในวันที่สามสิบตุลาคมปีหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสองในขณะที่เซอร์นิโคลัสกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนเขาก็พบกับเลดี้กิฟต์ที่ออกมาเดินเล่นด้วยเช่นเดียวกันครับเขาสังเกตเห็นว่าฟันของเธอนั้นมันบิดเบี้ยวโดยความมั่นใจของเซอร์นิโคลัสเขาบอกกับเธอว่าเขาสามารถแก้ไขฟันของเธอให้กลับมาเป็นปกติได้แต่ทันใดนั้นเองครับมันกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดคาถาที่ผิดพลาดของเขาทำให้เธอมีงาออกมาแทนทำให้หลังจากนั้นเซอร์นิโคลัสถูกควบคุมตัวและถูกตัดสินให้ประหารในทันทีหลังจากนั้นครับเขาก็ถูกคุมขังในคุกใต้ดินและโดนยึดไม้กายสิทธิ์ทำให้เขาไม่สามารถใช้มันในการหลบหนีได้ทำให้ในคืนนั้นเซอร์นิโคลัสทำได้เพียงแค่ร้องไห้กับสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปมันคุ้มค่าแล้วจริงๆหรอที่ต้องแลกมันกับชีวิตของเขา ไม่นานนักนักบวชก็เข้ามาหาเขาในห้องขังครับนักบวชคนนั้นเข้ามาเพื่อปลอบโยนเซอร์นิโคลัสความตายเป็นเพียงแค่ทางเดินหนึ่งที่คนเราทุกคนต้องผ่านไปแค่แวบเดียวเท่านั้นฉับเดียวคุณจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอะไรอีกเลยหลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเซอร์นิโคลัสก็ถูกนำขึ้นสู่ที่ประหารเขาเดินมาในสภาพเหมือนกับศพเดินได้เมื่อมาถึงเพชฌฆาตก็บอกให้เขานั่งคุกเข่าลงเพื่อเตรียมการประหารชีวิตของเขาไม่นานการประหารก็เริ่มต้นขึ้นเพชฌฆาตก็สับไปที่หัวของนิโคลัสอย่างเต็มแรงแต่มันกลับไม่เข้าครับเขาจึงสับมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งหมดสี่สิบห้ารอบนั่นก็เป็นเพราะว่าหินลับมีดของเพชฌฆาตนั้นหายไปทิ้งไว้เพียงขวานทื่อๆเท่านั้นที่แม้แต่สับเนื้อไก่นิ่มๆยังไม่สามารถทำได้เลยนับประสาอะไรกับหัวของคนแต่สุดท้ายแล้วครับแม้ว่าจะออกแรงเต็มแรงเท่าไหร่แต่หัวของนิโคลัสครับก็ไม่ขาดออกไปอย่างไรก็ตามครับด้วยความกลัวที่จะไปสู่โลกของความตายทำให้นิโคลัสเขาเลือกที่จะยอมเป็นผีดีกว่าไปต่อเขาจึงไม่ยอมรับความตายของเขาและกลับไปที่ฮอกวอตส์และไปใช้ชีวิตหลังความตายที่นั่นและกลายเป็นผีประจำบ้านกริฟฟินดอร์ต่อมาในภายหลังครับเขาก็เป็นที่รู้จักกันดีในฮอกวอตส์ภายใต้ชื่อของนิกหัวเกือบขาดแน่นอนครับว่าเขาเป็นผีที่ดีมากๆเลยครับเขาพร้อมจะพาเด็กๆที่หลงทางกลับไปยังบ้านของเขาเสมอเราจะได้เห็นนิโคลัสครั้งแรกนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนิโคลัสก็โผล่มาในร่างของผีโปรตุเกสในงานเลี้ยงต้อนรับนักศึกษาใหม่แน่นอนครับว่ามีผีตนอื่นๆเข้ามาด้วยยกเว้นพีฟผีจอมวายร้ายที่สุดในฮอกวอตส์นี่เขาตบแขนของแฮร์รี่พอตเตอร์เบาๆครับหลังจากที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้รับคัดสรรให้อยู่ในบ้านกริฟฟินดอร์หลังจากนั้นนะครับเราจะรู้ว่าหัวของเขาเกือบขาดยังไงหลังจากที่เชมัสนะครับได้ถามเขาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เซอร์นิโคลัสครับเขายังไม่ล้มเลิกในการพยายามขอเข้าสมาคมผีหัวขาดซึ่งมันนะครับถูกปฏิเสธมาโดยตลอดโดยเซอร์แพทริกมันทำให้นิโคลัสเสียใจเป็นอย่างมากเลยครับกับหัวครึ่งๆกลางของเขาจะขาดก็ไม่ขาดหลังจากนั้นนะครับเซอร์นิโคลัสก็ยังมีวีรกรรมแสบๆอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกลี้ยกล่อมให้พีฟไปทุบตู้อันตรธานหรือเราจะรู้จักกันในชื่อของตู้มาแล้วไปเพื่อเรียกร้องความสนใจจากอากัสฟิลเนื่องจากตอนนั้นนะครับอากัสฟิลเขาว่ากล่าวแฮร์รี่พอตเตอร์ครับเรื่องที่ทำโคลนเปื้อนปราสาทและเขานะครับยังเคยชวนผู้แฮร์รี่พอตเตอร์ไปงานเลี้ยงครบรอบวันตายของเขาในรอบห้าร้อยปีเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เซอร์แพทริกนะครับอนุญาตให้เขาเข้าร่วมกลุ่มชมรมผีหัวขาดแน่นอนครับว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไปงานนี้ด้วยเช่นกันครับพร้อมกับรอนและเฮอร์ไมโอนี่เมื่อทั้งสามคนมาถึงคุกใต้ดินเซอร์นิโคลัสก็พาพวกเขาเข้าไปในงานครับไม่นานเรื่องตกใจก็เกิดขึ้นเมื่อพวกแฮร์รี่พอตเตอร์มาถึงพวกเขาต้องรู้สึกหยีมากๆครับเนื่องจากว่าอาหารงานเลี้ยงในงานนั้นมันไม่มีอาหารที่พวกเขาสามารถกินได้เลยครับเนื่องจากในงานนี้มันมีแต่อาหารที่เน่าและเสียและบางจานก็ขึ้นราไปแล้วด้วยแต่ยังไงครับแผนการก็ต้องเริ่มต้นขึ้นพวกเขานะครับพยายามเกลี้ยกล่อมให้แพทริกให้ยอมใจอ่อนและอนุมัติให้นิโคลัสเข้าร่วมชมรมผีหัวขาดสักทีแต่ไม่นานครับนี่ก็ต้องรู้สึกเคืองใจเนื่องจากคำพูดของแพทริกที่เขานะครับพูดว่าหัวของนิโคลัสเขาไม่ได้ขาดนะเอ๊ะหรือว่าขาดยังไงก็ตามหัวของเขาไม่ได้ขาดอย่างถูกต้อง ทำให้เขาไม่สามารถเข้าชมรมนี้ได้คำพูดนั้นนะครับทำให้แขกคนอื่นๆภายในงานมองนิกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าขบขันที่สุดแต่ในทางกลับกันครับมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากๆสำหรับนิโคลัสไม่รู้ว่าหลังจากที่พวกแฮร์รี่พอตเตอร์ไปแล้วจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่าแต่หลังจากที่พวกแฮร์รี่เขากลับมาครับพวกเขาต้องตกใจเมื่อในระหว่างทางเดินของพวกเขานั้นเขาพบเข้ากับแมวของอากาศฟิลที่กลายเป็นหินไปแล้วหลังจากนั้นครับเราจะได้รู้ว่านิโคลัสก็กลายเป็นหินด้วยเช่นกันครับด้วยอำนาจของบาซิลิสในระหว่างที่เขานะครับกำลังเดินมากับจัสตินแม้ว่าเขาจะมองตาของบาซิลิสอย่างเต็มๆแต่เขาก็ไม่อาจตายได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาตายไปแล้วส่วนจัสตินครับที่มองตาของบาซิลิสผ่านตัวของเซอร์นิโคลัสทำให้เขากลายเป็นหินในทันทีจัสตินถูกนำส่งห้องพยาบาลโดยฟิกวิกแต่เซอร์นิโคลัสครับพวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับผีที่กลายเป็นหินแต่ถึงยังไงครับมิโนวาก็เสกลมเพื่อพัดพาให้เขานะครับไปที่ห้องพยาบาลโดยที่เธอส่งไม้ต่อคาถานี้ให้กับเออร์นี่ให้เขานะครับได้รับช่วงต่อและพานิโคลัสไปที่ห้องพยาบาลหลังจากนั้นนิโคลัสและก็เด็กๆคนอื่นๆนะครับที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินพวกเขาก็รอดมาด้วยน้ำยาแมนเดรกที่มาจากอาจารย์สเปาไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่านิโคลัสนะครับสามารถกินมันได้ยังไงหลังจากนั้นนะครับก็มีเรื่องวุ่นๆของผู้ผีด้วยเช่นกันครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าพีฟเป็นผีตัวป่วนประจำฮอกวอตส์เขาไม่เคยได้รับการให้เข้าร่วมงานเลี้ยงเลยสักครั้งเดียวแต่ผีทุกคนบอกว่าในครั้งนี้พีฟสามารถเข้าร่วมงานนี้ด้วยเช่นกันครับแต่ยังไม่ทันไรเลยครับพีฟก็สร้างหายนะไปทั่วทำให้ห้องครัวนั้นกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยครับพวกหม้อไหจานชามเละเทะไปหมดเลยครับหลังจากนั้นเรื่องราวส่วนใหญ่ของนิโคลัสนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่วันๆนะครับเขาก็ยุ่งอยู่กับการห้ามปรามพีฟและวุ่นวายอยู่กับบารอนเลือดแต่เซอร์นิโคลัสเขาก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อใครต่อใครหลายๆคนนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งแฮร์รี่แฮร์รี่นะครับเคยมาปรึกษากับนิโคลัสด้วยเช่นกันครับเรื่องชีวิตหลังความตายซีเรียสที่ถูกฆ่าไปในกองปริศนาแฮร์รี่สงสัยว่าซีเรียสจะกลับมาเป็นผีไหมนิโคลัสจึงให้คำตอบกับเขาไปว่าอันที่จริงแล้วการจะเป็นผีได้นั้นปัจจัยมันก็คือพ่อมดคนนั้นจะต้องกลัวความตายเท่านั้นถึงจะสามารถกลับมากลายเป็นผีได้แต่คนอย่างแบล็กเขากล้าหาญมากและไม่มีวันกลัวกับอีกแค่ความตายแน่นอนหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายครับเซอร์นิโคลัสก็ยังดูแลนักเรียนมาโดยตลอดแต่ไม่นานเรื่องชวนเศร้าก็มาถึงครับกับการจากไปของอาจารย์ใหญ่แห่งฮอกวอตส์อัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่ถูกสังหารโดยเซเวรัส สเนปผีทุกคนมาร่วมงานศพของเขานะครับหลังจากนั้นเราจะได้รู้ว่าผู้เสพความตายก็เข้ามายึดโรงเรียนฮอกวอตส์ด้วยเช่นกันครับโดยที่มีพวกแคโรคอยกดขี่และข่มเหงพวกเด็กๆและนิโคลัสผีแห่งบ้านกริฟฟินดอร์นี่แหละครับที่เป็นหนึ่งในผีที่คอยปกป้องนักเรียนหลังจากนั้นนะครับก็เป็นช่วงจบสงครามที่สุดแสนจะยาวนานของผู้เสพความตายโดยชัยชนะนะครับเป็นของแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอนครับว่ามีผีทุกคนไปร่วมงานเฉลิมฉลองกับชัยชนะของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเช่นกันนั่นรวมไปถึงเซอร์นิโคลัส เดอ มิมซีพอริงตันด้วยเฮเลนา เรเวนคลอเธอเป็นลูกสาวของแม่มดที่เป็นหนึ่งในสี่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคอย่างโรวิน่า เรเวนคลอและเมื่อเฮเลนาอายุได้สิบเอ็ดปี เธอก็ได้เข้าร่วมเป็นนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ซึ่งในตอนนั้นที่แห่งนี้ก็ยังคงสอนหลักสูตรโดยตรงมาจากสี่จอมพ่อมดและแม่มดที่ยิ่งใหญ่แห่งยุค เฮเลนาได้คัดเลือกให้อยู่ในบ้านเรเวนคลอและได้รับการสอนเวทมนต์โดยตรงจากแม่ของเธอเองแต่เดิมแล้วนะครับเธอเป็นคนที่มีสติปัญญาที่สูงมากๆมากกว่าใครๆอยู่แล้วและเธอก็ยังชื่นชอบการศึกษาเรื่องราวของโลกใบนี้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมหรือวัฒนธรรมแต่อย่างไรก็ตามครับโดยความที่เธอนั้นเป็นคนที่มีหัวค่อนข้างสูงทางด้านการศึกษาแน่นอนครับว่าการจะครอบครองรักกับใครนั้นนั่นก็หมายความว่ามาตรฐานของเธอนั้นต้องสูงมากกว่าธรรมดาแน่นอนและเชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งครับบารอนแห่งบ้านสลิธีรีนหรือในอนาคตนะครับเราจะรู้จักชื่อของเขาในนามของบารอนเลือดเขาได้ตกหลุมรักเฮเลนาอย่างสุดหัวใจแต่อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกครับโดยมาตรฐานของเธอที่สูงมากๆทำให้บารอนครับต้องอกหักช้ำรักในครั้งนี้ไปและก็ไม่เคยมีชายคนไหนในประวัติศาสตร์เลยครับที่จะสามารถพิชิตใจของเธอได้เลยเธอคาดหวังเอาไว้สำหรับผู้ชายของเธอในอนาคตไว้สูงมากไม่เพียงเท่านั้นนะครับเธอยังมีความลับอีกอย่างหนึ่งครับซึ่งเป็นสิ่งที่เธอโกรธแค้นและริษยาเป็นอย่างมากมากที่สุดในชีวิตของเธอนั่นก็คือเธออิจฉาแม่ของเธอครับนั่นจึงนำไปสู่เหตุการณ์เรื่องราวที่เป็นโศกนาฏกรรมที่สุดนั่นก็คือการขโมยรัดเกล้าของเรเวนคลอ เธอเชื่อว่าถ้าหากเธอมีรัดเกล้าของเรเวนคลอแล้วล่ะก็มันอาจจะทำให้เธอมีความรู้ความสามารถเหนือกว่าแม่ของเธอได้แน่นอนครับว่าโรมิน่าเสียใจเป็นอย่างมากครับกับสิ่งที่ลูกสาวของเธอได้ทำลงไปแต่เธอก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลยครับเธอซ่อนเรื่องราวพวกนี้ภายใต้เรื่องที่ว่ามันถูกเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีจนกระทั่งวันหนึ่งครับโรวิน่าเกิดล้มป่วยขึ้นเธอรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะตายคำขอสุดท้ายของเธอก็มีเพียงแค่ว่าเธออยากเจอหน้าลูกสาวของเธออีกครั้งหนึ่งด้วยความที่เธอเห็นว่าบารอนมีความรักลึกซึ้งต่อเฮเลนาแม้ว่าเธอจะไม่รักเขาตอบโรวิน่าจึงขอให้เขาไปตามหาเธอและพาตัวกลับมาให้เจอหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายและแล้วบารอนก็ออกตามหาให้เธอครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าบารอนเจอเฮเลนาในป่าแอลเบเนียในขณะที่บารอนกำลังเดินมานั้นเฮเลนาได้ยินเสียงพุ่มไม้ของเขาเธอจึงรีบเอารัดเกล้าของเรเวนคลอซ่อนเอาไว้ในโพรงไม้แห่งหนึ่งในป่าอัลเบเนียนั่นแหละครับแน่นอนครับเมื่อบารอนเจอเธอเขาจึงขอให้เธอกลับไปกับเขาด้วยแต่เธอก็ไม่ยอมครับนั่นจึงทำให้เรื่องราวบานปลายไปถึงการใช้กำลังเธอพยายามอย่างเต็มที่ครับที่จะปฏิเสธเขาเธอไม่มีวันจะกลับไปเด็ดขาดอีกทั้งเธอนะครับก็ยังปฏิเสธความรักที่เขามีให้กับเธออีกด้วยและนั่นทำให้บารอนโมโหเป็นอย่างมากเลยครับกับคำพูดที่เธอได้พูดใส่เขาออกมามันเชือดเฉือนประหนึ่งมีดที่แทงลงมาในหัวใจทำให้เขารู้สึกเจ็บเป็นอย่างมากและแล้วสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเขาหลังจากขาดสติด้วยความโมโหเขารู้อีกทีว่าในตอนนี้เขาได้แทงเฮเลนาไปแล้วที่กลางอกเมื่อเขาได้สติและเห็นสิ่งที่ตนเองทำลงไปเขาไม่สามารถยอมรับกับความเจ็บปวดนี้ได้โดยความรู้สึกผิดที่เขามีเขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายตามเธอไป หลังจากที่เฮเลนาได้ตายลงไป วิญญาณของเธอก็กลับมาที่ฮอกวอตส์รวมไปถึงบารอนด้วยครับ พวกเขากลายเป็นผีประจำบ้าน เฮเลนากลายเป็นสุภาพสตรีสีเทาแห่งเรเวนคลอ ส่วนบารอนก็เป็นที่รู้จักในชื่อของบารอนเลือดแห่งบ้านสลิธีริน อย่างที่ใครๆรู้กันครับ ในบ้านเรเวนคลอนั้น เฮเลนาเป็นคนที่ขี้อายมากๆ แต่ถึงยังไงครับ เธอก็ยังคงดูแลสมาชิกในบ้านของเธอมาเสมอ ไม่ว่าจะหลงทาง หรือในตอนที่พวกเขากำลังทำเรื่องที่ผิดๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในช่วงแรกเราพูดถึงกำแพงที่มันหนามากสำหรับผู้ชายในอุดมคติของเธอ แต่ไม่นานครับ กำแพงที่ถูกสร้างขึ้นในที่สุดมันก็ได้ถูกพังทลายลงไปด้วยน้ำมือของทอม มาวโลลิดเดิลที่เขาอยากรู้เรื่องราวของฮอร์ครักซ์และต้องการที่จะแบ่งชิ้นส่วนของวิญญาณของเขา เขากำลังตามหาสิ่งที่คู่ควรกับวิญญาณของเขา แน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นก็คือรัดเกล้าของเรเวนคลอ ทอมเป็นคนที่มีความสามารถชั้นเชิงในวาจาของเขาค่อนข้างสูงมาก และมันสามารถทำให้เฮเลนาต้องเสน่หา แต่ด้วยความที่เธอเชื่อใจเขา เธอจึงบอกที่ซ่อนของมัน นั่นจึงนำไปสู่เรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดในโลกพ่อมดแม่มด เพราะมันนำทอมลิดเดิลเดินทางไปสู่แอลเบเนีย เมื่อเขาเจอ เขาก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นฮอร์ครักซ์ วัตถุเวทมนต์ทรงอานุภาพ และการจะแบ่งวิญญาณได้นั้น เขาก็ต้องสังหารคน แน่นอนครับว่าเมื่อเฮเลนาได้ยินข่าวเรื่องนี้ เธอเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่เพียงแค่ว่าทอมจะไม่ทำลายมัน แต่ทอมกลับยิ่งทำให้มันกลายเป็นวัตถุต้องสาป และที่เจ็บไปมากกว่านั้นก็คือ ต้องมีคนตายเพื่อสังเวยการกระทำของทอมในครั้งนี้ด้วย นั่นจึงทำให้เฮเลนาเสียใจเป็นที่สุดครับที่ไว้ใจปีศาจอย่างทอมลิดเดิลหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นเฮเลนาในครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เธอมาร่วมงานเลี้ยงพิธีคัดสรรเด็กใหม่ครับ และเราอาจจะเห็นเธอประปรายบ้าง ตอนที่นิคหัวเกือบขาดคุยกับเธอเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ในการแข่งขันควิดดิชหรือแม้กระทั่งในงานเลี้ยงวันตาย ครั้งที่ ห้าร้อย ของนิกหัวเกือบขาด แน่นอนครับว่ามีผีมากมายเข้าร่วมงานนี้ด้วย แต่ไม่ใช่มีแค่ผีนะครับ เพราะว่าพวกแฮร์รี่และรอนเฮอร์ไมโอนี่ พวกเขาก็ไปงานนี้ด้วยเช่นกันครับ พวกเขาเห็นเฮเลนากำลังนั่งอยู่กับผีอีกคนหนึ่งที่โต๊ะอาหารที่ขึ้นลาอยู่ ภายหลังนะครับเฮเลนาก็แวะมาอ่านหนังสือที่หอคอยกริฟฟินดอร์ และพบว่าแฮร์รี่กำลังตรวจสอบหนังสือบางอย่างอยู่ซึ่งหลังจากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันเป็นบันทึกของทอมลิดเดิล ในขณะที่เขากำลังตรวจสอบอยู่นั้น เฮเลนาก็จ้องแฮร์รี่จนแฮร์รี่เสียสมาธิในการตรวจสอบ เขาจึงขอให้เฮเลนาออกไป เธอจึงลุกไปหาที่อ่านหนังสือในส่วนอื่นของปราสาทแทน หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พวกผีทั้งหลายในปราสาทฮอกวอตส์ก็มาร่วมงานศพอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่สุสานสีขาวและในปีนั้นหลังที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์ตาย เซเวรัส สเนปก็ได้มาเป็นอาจารย์ใหญ่ โดยที่มีพวกแคโรลเป็นอาจารย์สอนป้องกันตัวจากศาสตร์มืดและศาสตร์มักเกิล พวกเขาก็ทำรุนแรงกับเด็กๆครับ แน่นอนว่าเฮเลนาก็มีส่วนร่วมในการช่วยปกป้องเด็กๆของเธอด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นนะครับในปี หนึ่งเเก้าเก้าแปด ตอนนั้นเป็นศึกการต่อสู้ที่ฮอกวอตส์ผีคนอื่นๆครับรวมไปถึงเฮเลนาก็ช่วยกันพานักเรียนที่ยังเด็กอยู่ไปหาที่หลบซ่อนที่ปลอดภัยต่อมาแฮร์รี่พอตเตอร์ครับต้องการเบาะแสรัดเกล้าของเรเวนคลอมีเพียงแค่เฮเลนาเท่านั้นที่สามารถช่วยเขาได้แน่นอนว่าเธอบอกเขาทั้งหมดครับเท่าที่เธอสามารถบอกได้จริงๆหลังจากการตายของโวลเดอมอร์แน่นอนครับว่าจากนั้นเป็นงานฉลองที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับไม่ใช่แค่คนนะครับที่เลี้ยงฉลองกันรวมไปถึงพวกผีๆด้วยครับพวกเขามาในงานครั้งนี้ด้วย ก็คงจะยังอยู่กับซีรีส์ผีประจำปราสาทฮอกวอตส์และหนึ่งในผีชื่อดังของฮอกวอตส์นั้นก็คงหนีไปไม่พ้นกับบารอนเลือดครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่น้อยคนนักครับที่จะรู้ครับว่าเขาตายยังไงเพราะฉะนั้นเลยครับในวันนี้เลยครับเราจะเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยมาพูดถึงกันก่อนตายนั้นนะครับเขาถูกกล่าวไว้โดยเฮเลนาเรเวนคลอลูกสาวของโรเวนาเรเวนคลอว่าเขานั้นเป็นชายที่ใจร้อนเป็นอย่างมากสวมวิกหยักโศกใส่ชุดแฟชั่นจากศตวรรษที่สิบและพอเขาตายนั้นเขาก็กลายเป็นผีสีซีดสีขาวไข่มุกโปร่งแสงตาเบิกกว้างสวมเสื้อคลุมเปื้อนเลือดถือโซ่ตรวนเพื่อเป็นอนุสรณ์ของความสำนึกผิดกับสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไปในอดีตส่วนทำเรื่องอะไรลงไปนั้นก็คงต้องเริ่มจากต้นกำเนิดของเขาครับบารอนเลือดเกิดในชนชั้นสูงน่าจะราวๆในยุคของปี เก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อเขาอายุได้ สิบเอ็ด ปีเขาก็กลายเป็นหนึ่งในนักเรียนยุคแรกของฮอกวอตส์ซึ่งในตอนนั้นนะครับยังคงสอนด้วยสี่จอมพ่อมดแม่มดผู้ยิ่งใหญ่บารอนถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านสลิธีรินและได้รับการสอนวิชาจากศาสตราจารย์สลิธีรินโดยตรงแต่แล้วครับเรื่องราวหลังจากนั้นเกิดเรื่องราวที่มันจะกลายเป็นตาบาปของเขาในอนาคตและตลอดกาลนั่นก็คือเขาดันไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งครับใช่เลยครับผู้หญิงคนนั้นก็คือเฮเลนาเรเวนคลอลูกสาวเพียงคนเดียวของโรวิน่าเรเวนคลอแต่แม้ว่าเขาจะแสดงความรักเธอมากแค่ไหนครับแต่เธอไม่เคยเลยสักครั้งครับที่จะใยดีหรือแยแสเขาเลยและแล้วก็เกิดเรื่องราวที่ร้ายแรงขึ้นเมื่อหลังจากนั้นไม่นานเฮเลนาเธอขโมยรัดเกล้าของเรเวนคลอแม่ของเธอเพื่อเพิ่มความฉลาดของเธอและเพื่อหนีออกจากเงาของแม่ของเธอให้ได้สักทีและหลังจากนั้นเธอก็หนีไปที่อัลเบเนียในช่วงเวลาเดียวกันครับโรวิน่าเรเวนคลอหลังจากที่ลูกสาวของเธอหายไปเธอก็ล้มป่วยหนักครับมีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าที่เธอป่วยหนักแบบนี้นั้นน่าจะมาจากเพราะว่าความปวดร้าวที่ลูกสาวของเธอหายไปเธอล้มป่วยหนักครับป่วยหนักมากและในตอนนี้ครับอาการป่วยของเธอนั้นได้ทำร้ายเธอจนเธอไม่สามารถจะมีชีวิตได้อยู่ต่ออีกต่อไปเธอจึงขอร้องให้บารอนนั้นไปตามลูกสาวของเธอกลับมาเธออยากเจอหน้าลูกสาวของเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายบารอนจึงออกไปตามหาเฮเลนาเรเวนคลอให้กับโรวิน่าและแล้วครับเขาก็ทำได้สำเร็จครับเขาเจอเธอบารอนก็พยายามบังคับให้เฮเลนากลับไป แต่เธอก็ปฏิเสธครับเธอขัดขืนเขาบวกกับว่าในตอนนั้นเขาพูดถึงความรู้สึกของตนเองที่เขามีให้กับเธอแต่เฮเลนาก็ไม่สนใจครับเขาไม่รับรักกับชายคนนี้เลยอย่างที่ผมบอกไปครับเธอไม่มีวันแยแสบารอนเลยครับและเมื่อได้ฟังเช่นนั้นบารอนก็เผลอพลั้งมือไปฆ่าเฮเลนาโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจเมื่อเฮเลนาตายบารอนก็รู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมากครับกับสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไปเขาเลยฆ่าตัวเองตายตามเธอไปหลังจากที่เขาตายไปวิญญาณของเขาก็เต็มไปด้วยบาปติดตัวทำให้เขานะครับไม่สามารถก้าวข้ามโลกนี้ไปได้ส่วนเฮเลนาเองก็เช่นกันครับเธอกลายเป็นสุภาพสตรีสีเทาอย่างที่เราจะรู้จักกันในอนาคตทั้งสองคนนะครับกลับมาที่ฮอกวอตส์และกลายเป็นผีประจำบ้านเรเวนคลอและสลิธีรินบารอนสำนึกผิดกับสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไปจึงใช้โซ่ตรวนครับเพื่อเป็นสิ่งย้ำเตือนว่าเขาได้ทำในสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นและแสดงถึงความสำนึกในบาปของตนเองที่ได้ก่อไว้บารอนเป็นผีเพียงคนเดียวครับและเป็นคนเดียวเท่านั้นที่พีฟให้ความยำเกรงไม่นับอัลบัส ดัมเบิลดอร์นะครับตามคำบอกเล่าของนิกหัวเกือบขาดนั้นบารอนชอบทำเสียงครวญครางดังกึกก้องไปทั่วหอดูดาวเราจะได้เห็นบารอนเพียงไม่กี่ครั้งนะครับและครั้งแรกนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเขาในวันที่หนึ่งกันยายนปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งซึ่งเขานั่งถัดไปจากเดโกมัลฟอยเขาไม่ค่อยพอใจกับที่นั่งตัวเองสักเท่าไหร่หรอกครับหลังจากนั้นในวันที่สิบสองกันยายนบารอนเลือดก็ได้เดินมาตามทางสุภาพสตรีอ้วนจนทำให้เนวิลกลัวจนหัวหดเลยครับในช่วงวันฮาโลวีนนั้นบารอนหลอกหลอนอยู่ในคุกใต้ดินทำให้ใครต่อใครนะครับหวาดกลัวเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบารอนได้มีส่วนร่วมในงานครบรอบวันตายของนิกหัวเกือบขาดแต่ผีตนอื่นๆครับไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าเลือดและบุคลิกของเขาก็ได้ในวันที่หนึ่งกันยายนปีหนึ่งเก้าเก้าสี่บารอนเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้พีฟมางานฉลองเพราะว่าล่าสุดนะครับที่พีฟได้มาพีฟได้สร้างความบรรลัยวายวอดไปทั่วเลยครับเรื่องราวต่อจากนี้นะครับก็จะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ครับนอกจากคอยหลอกหลอนไปทั่วกับคอยห้ามปรามพีฟก็บารอนเป็นเพียงคนเดียวอะครับให้ทำยังไง และเป็นเพียงคนเดียวอย่างที่ผมบอกไปที่พีฟยอมฟังอันที่จริงแล้วนะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนั้นบารอนครับเป็นเพียงไม่กี่คนครับที่แอบสังเกตเห็นว่าอัลบัสออกไปทำภารกิจลับในการค้นหาฮอร์ครักซ์เขาบอกเล่าเรื่องราวนี้ครับให้เพียงแค่นี้หัวเกือบขาดฟังเท่านั้นและเขาก็กลับไปส่งเสียงครวญครางต่อที่หอดูดาวในปีหนึ่งเก้าเก้าแปดนั้นเขาเป็นผู้ที่อยู่ร่วมในการต่อสู้ของแฮร์รี่และลอร์ดโวลเดอมอร์เขาอยู่ในวันแห่งการต่อสู้ครั้งสุดท้ายวันแห่งโชคชะตาแน่นอนครับว่าบารอนก็เป็นหนึ่งในผีที่คอยช่วยอพยพนักเรียนอีกด้วยนะครับหลังจากจบสงครามนะครับเหล่าพวกผีครับก็รวมกันไว้อาลัยแก่ผู้ที่เสียสละอย่างกล้าหาญ บาทหลวงอ้วนนะครับเป็นคนที่มีนิสัยที่ร่าเริงครับและให้การต้อนรับเป็นอย่างดีกับทุกๆคนเขาจะต้อนรับทุกๆคนด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขของเขาครับและเขานะครับก็เป็นคนที่มองคนอื่นจากภายในและจะมองข้ามเรื่องราวที่ไม่ดีของคนคนนั้นครับและเขาพร้อมที่จะให้อภัยอยู่เสมอ บาทหลวงอ้วนเป็นคนที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับกับบ้าน Hufflepuff ของเขาต้องบอกได้เลยครับว่าเขาเป็นคนที่ภาคภูมิใจมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ยังว่าได้ ส่วนประวัติของเขานั้นนะครับไม่มีใครรู้ครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนรู้เพียงแค่ว่าเขาเกิดที่อังกฤษครับเขาน่าจะเกิดในช่วงศตวรรษที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง ครับเมื่อเขาอายุได้ สิบเอ็ด ปีเขาก็กลายเป็นหนึ่งนักเรียนของโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ฮอกวอตส์เขาถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้าน Hufflepuff ครับและการคัดสรรของเขานั้นเขาถูกคัดสรรโดยเฮลก้า ฮัฟเฟิลพัฟซึ่งเธอได้เลือกเขาโดยตรงเลยครับและแน่นอนครับว่าการเรียนการสอนของเขานั้นก็ได้รับมาจากเฮลก้าโดยตรงเช่นเดียวกันหลังจากที่เขาจบมาจากที่นั่นนะครับในตอนแรกนะครับบาทหลวงอ้วนเนี่ยก็ไม่ใช่บาทหลวงหรอกนะ <laughs> เขาก็เป็นคนแบบเราทั่วไปนี่แหละครับแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่เคร่งศาสนาเป็นอย่างมากเขาก็เลยใช้ชีวิตอยู่เพื่อคุณงามความดีครับเขาตัดสินใจที่จะกลายเป็นบาทหลวงเพื่อใช้ชีวิตอุทิศตนเพื่อคนอื่นแต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่เขารักเป็นอย่างมากก็คือเขารักในอาหารและเครื่องดื่มและความบันเทิงครับจะบอกว่าเขาเป็นชายที่ใจดีก็ไม่ผิดหรอกครับเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวกฎเกณฑ์สักเท่าไหร่หรอกครับหากว่าเขาจะต้องทำความดีเพื่อใครสักคนหนึ่งและนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้เขาต้องตายเขาถูกสังหารครับเขาถูกสังหารหลังจากมีบาทหลวงคนหนึ่งครับเริ่มสงสัยว่าบาทหลวงอ้วนคนนี้เนี่ยสามารถรักษาโรคฝีดาษได้ยังไงโดยการใช้ไม้เคาะเท่านั้นซึ่งมันฟังดูไม่เข้าท่าสักทีเดียวเลยเนาะแค่เอาไม้เคาะคนคนนั้นจะหายจากโรคฝีดาษทันทีซึ่งในยุคนั้นไม่มีใครรับรู้ถึงการมีอยู่ของเวทมนต์ครับเวทมนต์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่นอกรีตและต้องห้ามครับมักจะมีการล่าพ่อมดแม่มดอยู่เสมอและคนพวกนั้นจะต้องถูกเผาทั้งเป็นครับซึ่งบาทหลวงอ้วนคนนี้ก็เช่นกันครับเขาอยู่ในโลกของมักเกิลไม่มีใครรู้ครับว่าเขามีเวทมนต์และเขาก็คือพวกนอกรีตครับและใช่นี่แหละครับคือเหตุผลที่เขาต้องตายเขาถูกสังหารหลังจากนั้นครับอย่างโหดเหี้ยมแต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ทำให้หัวใจของบาทหลวงอ้วนที่ต้องเจ็บปวดมากที่สุดครับคือต่อให้เขาเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดมากแค่ไหนแต่เขาก็ไม่เคยเป็นพระคาร์ดินัลได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับหลังจากการตายของเขาวิญญาณของเขาก็เลือกที่จะไม่ก้าวข้ามความตายไปครับและเขาก็กลับไปที่ฮอกวอตส์เพื่อให้ตัวของเขากลายมาเป็นผีประจำบ้านฮัฟเฟิลพัฟในเวลาต่อมาส่วนใหญ่แล้วนะครับงานสร้างสรรค์ของผีนั้นเนี่ยก็เป็นฝีมือของบาทหลวงอ้วนนั่นแหละครับเขาเนี่ยจะคอยจัดแจงเรื่องราวต่างๆภายในงานเลี้ยงนะครับแต่ก็ไม่ใช่แม่งานสักทีเดียวหรอกเนาะคือเป็นประเภทที่แบบชอบช่วยงานเลี้ยงหรืออะไรแบบนี้เพราะเขาเป็นคนที่ชอบพวกของกินพวกงานเลี้ยงอะไรอยู่แล้วไงครับซึ่งงานที่เราจะได้เห็นบ่อยที่สุดก็คืองานของเซอร์นิโคลัสหัวเกือบขาดครับนอกจากนี้แล้วนะครับบาทหลวงอ้วนเนี่ยเป็นผีที่นักเรียนมักจะขอคำปรึกษาอยู่เสมอครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเลยนะครับคำปลอบโยนของบาทหลวงอ้วนนั้นเนี่ยจะมีเหตุผลที่ดีอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยมองเพราะว่าเขาเป็นคนที่มองอย่างลึกลงไปข้างในหัวใจของนักเรียนพวกนั้นครับ เขามองว่านักเรียนพวกนั้นเนี่ยไม่ได้ร้ายซะเสมอไป ขนาดพีฟเองนะครับบาทหลวงอ้วนยังมองว่าเขายังควรได้โอกาสเลยแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยรูปร่างของเขาด้วยก็ได้ทำให้ใครต่อใครอยู่กับเขาแล้วรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมากครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเกม HarryPotter นะครับน่าจะรู้กันดีครับเราจะได้เห็นบาทหลวงอ้วนนะครับคอยช่วยเหลือเราอยู่เสมอและในหนังนะครับเราจะได้เห็นบาทหลวงอ้วนเพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับซึ่งในปีนั้นเป็นภาคที่หนึ่งเป็นการคัดสรรนักเรียนเข้าบ้านเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราจะได้เห็นพวกผีประจำบ้านต่างๆมากมายเลยและใช่ครับเราจะได้เห็นบาทหลวงอ้วนในภาพยนตร์ด้วยและอย่างที่ผมบอกเลยครับเป็นเพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นถ้าถามว่าบาทหลวงอ้วนชอบหลอกผีไหมชอบสิครับเขามีนิสัยที่ขี้เล่นอยู่พอสมควรเลยนะเขาชอบหลอกนักเรียนด้วยการเสียงสวดมนต์ของเขาครับและในการประชุมครั้งหนึ่งนะครับที่พวกผีนะครับมาประชุมกันว่าพีฟจะได้เข้าร่วมงานเลี้ยงในการเปิดภาคเรียนไหมซึ่งหลายๆคนตอบว่าไม่อย่างแน่นอนครับนิโคลัสหัวเกือบขาดบอกว่าไม่ต้องไม่เอาออกไปแน่นอนเพราะว่าสร้างปัญหาไว้มากแล้วนิกหัวเกือบขาดนะครับเห็นพ้องกับบารอนเลือดอย่างแน่นอนครับว่าไม่ควรเอาพีฟออกไปหลายๆคนก็ตอบเช่นนั้นครับยกเว้นเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นก็คือบาทหลวงอ้วนนั่นแหละครับซึ่งเขามองว่าไม่แน่นะว่าพีฟเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วก็ได้ทำไมเราไม่ลองให้โอกาสเขาดูล่ะเห็นไหมครับบาทหลวงอ้วนเนี่ยไม่ว่าใครเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสอยู่เสมอครับในช่วงที่โดโลเรสอัมบิดนะครับกลายเป็นอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์ช่วงนั้นนะครับบาทหลวงอ้วนก็เป็นหนึ่งในคนที่คอยปิดล้อมหอคอยของอาจารย์ใหญ่ครับเพื่อพยายามไม่ให้อัมบิดเข้าไปด้วยเช่นกันนะครับซึ่งมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าบาทหลวงอ้วนคนนี้เนี่ยไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายชาวฮอกวอตส์เช่นกันครับและบาทหลวงคนนี้นะครับก็ยังไปร่วมงานของอัลบัส ดัมเบิลดอร์หลังจากที่เขาตายลงไปอีกด้วยนะครับโดยฝีมือของเซเวรัส สเนปจริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยผีทุกตัวในฮอกวอตส์นะครับไปกันหมดเลยครับจะบอกว่าทุกตนก็ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไม่มีใครในฮอกวอตส์เลยนะที่จะไม่ไปครับเพราะว่าทุกๆคนในฮอกวอตส์เนี่ยรักอัลบัส ดัมเบิลดอร์อย่างแน่นอนและหลังจากนั้นนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กระทรวงถูกยึดครองด้วยผู้เสพความตายและปีนั้นนะครับเป็นปีที่เซเวรัส สเนปกลายเป็นอาจารย์ใหญ่ครับบาทหลวงอ้วนนะครับยังคอยแอบช่วยเหลือนักเรียนอยู่เสมอนะครับในบางครั้งแล้วเขาพยายามจะซ่อนนักเรียนของเขาให้ปลอดภัยถึงแม้นะครับว่าบาทหลวงอ้วนคนนี้เนี่ยจะไม่เก่งเรื่องการก่อกวนหรือว่าอะไรก็ตามเลยนะครับแต่เขาเป็นคนที่รักชาวฮอกวอตส์มากๆครับเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายชาวฮอกวอตส์อย่างแน่นอนและแน่นอนใช่ไหมครับในวันที่สองพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งปีนั้นนะครับเป็นปีที่ลอร์ดโวลเดอมอร์ต้องสู้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับมันเป็นศึกสุดท้ายที่ฮอกวอตส์ครับวิญญาณทุกดวงรวมถึงบาทหลวงอ้วนด้วยตามไปชุมนุมที่ห้องโถงครับเพื่อดูการต่อสู้ในครั้งนี้และแน่นอนครับว่าชัยชนะนี้ก็เป็นของแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างแน่นอนเลยครับถ้าถามว่าความสามารถทักษะเวทมนต์ของบาทหลวงอ้วนเนี่ยมีอะไร เขาเก่งเรื่องการรักษาครับ บาทหลวงอ้วนคนนี้นะครับเป็นผู้ที่มีเวทมนต์รักษาที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากครับ เขารักษาคนป่วยได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่ชำนาญคาถาพวกรักษานี้เป็นอย่างดีเลยครับอ้อแน่นอนครับ เขาเก่งเรื่องการแปลงร่างขั้นสูงด้วยครับ เขาสามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ ให้กลายเป็นอะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนตัวของเขาให้กลายเป็นสัตว์อะไรก็ได้ เขาเก่งมากๆนะครับเรื่องนี้ก็คงจะไม่แปลกหรอกครับเรื่องเวทมนต์คาถาของพวกเขา เพราะเขานั้นได้รับการสอนมาโดยตรงจากเฮลก้า ฮัฟเฟิลพัฟแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของบาทหลวงอ้วน น่าเสียดายนะครับที่เรื่องราวของเขาเนี่ยน้อยมากๆเลยครับ แต่ผมจะไม่เล่าก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าเราเล่าถึงเรื่องราวของหลายๆ คนแล้วจะขาดไปคนเดียวก็ไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยมาให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาฟังด้วยกัน และถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สนุกกันหรือเปล่าครับ แน่นอนครับว่าเรื่องราวของแต่ละคนค่อนข้างที่จะพลิกๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้เรื่องราวของประวัติของพวกเขานะครับ วันนี้ก็ทุกๆคนก็ได้มารู้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคลิปมัดรวมผีเรื่องราวของฮอกวอตส์ในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ชอบคนไหนมากที่สุดครับ มาแชร์กันหน่อยครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับ ผมหวังเป็นอย่างมากเลยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบเรื่องราวของผีประจำบ้านฮอกวอตส์ที่ผมเอามามัดรวมกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ